เรามาขยายความในเรื่องนี้กันเพื่อทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ว่าการจัดอันดับนี้ส่งผลดีต่อประเทศไทยและการค้าการลงทุนอย่างไรนะคะ พูดคุยกันกับคุณแพทริเซียมงคลวณิชค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณแพทริเซียค่ะ
สวัสดีครับคุณแพทริเซียครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปรเมศคุณอภิยาค่ะ
ครับขอเริ่มต้นด้วยขอเป็นความรู้ก่อนเพราะว่าเวลาฟังข่าวทำนองแบบนี้เนี่ยอาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เข้าใจนะคนกลุ่มหนึ่งก็อาจจะยังงงๆอยู่เพราะมันเป็นเชิงเศรษฐศาสตร์นิดหนึ่งไอ้คำว่าการจัดอันดับเรตติ้งแบบนี้เนี่ย พอเขาประกาศมา rate นั้นเท่านั้น A บวก Triple B บวกต่างๆเหล่านี้ มันมีผลอะไรกับประเทศของเรา ที่ได้แต่ละระดับแต่ละระดับแบบนี้ครับ
ค่ะก็ต้องเรียนว่า สถาบันจัดอันดับพวกนี้นะคะเขาก็เหมือนกับทำตรวจสุขภาพของแต่ละประเทศเอางี้ดีกว่า
ครับ
นะคะก็จะตรวจสุขภาพเขาก็จะมีรายงานออกมา ปีละครั้งนะคะก็
ครับ
มี 3-4 เจ้าใหญ่ๆเขาก็เวลาก็จะเหลื่อมๆกันไป แต่ละเจ้าเนี่ยก็จะดูมุมมองที่คล้ายๆกันนะคะอันนึงก็จะเป็นสภาพ เศรษฐกิจมหภาค
ครับ
นะคะหรือว่า macroeconomics นะคะแล้วก็ดูเรื่องของด้านการคลังสาธารณะหรือ public finance
ฮะ อืม ครับ
และอีกอันหนึ่งที่ดูเนี่ยก็คือเรื่องของด้าน การเงินต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งการดูทั้ง3มิติพวกนี้เขาจะเอาข้อมูลในเชิงลึกนะคะเขาไม่ได้แค่ดูแบบคุยแล้วก็ไปคือเราต้อง
อืม
support ข้อมูลเขาค่อนข้างเยอะเขาก็จะมาเห็นว่าสถานภาพหรือ
ครับ
สุขภาพของประเทศเนี่ยเป็นยังไง
อืม
เขาก็จะไปเขียน report ออกมาว่าเขามองแล้วเนี่ยว่าเขา มีความเห็นต่อประเทศเป็นยังไงนะคะอย่างของประเทศไทยล่าสุดที่ออกมาก็จะเป็น Moody's ก็มองว่าของไทยเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีความหลากหลายเยอะเนาะแล้วก็เห็นว่าเราเนี่ยแม้ว่าเราเจอประสบกับโควิดขึ้นมา2ปีแล้วแต่เขาก็ยังเชื่อว่าเราเนี่ยมีแรงที่จะมี buffer ค่ะแล้วก็มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลง กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต Moody's มองว่าสิ่งที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้าง ในระยะยาวเยอะเนี่ยคือเรื่องของ EEC นะคะ
ครับ
คือมองว่า EEC เนี่ยก็จะมองว่าเพิ่มการค้าการลงทุน
อืม
อืม
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ๆแล้วก็เขาก็จะมาดูเรื่องของไอ้ตัวการคลังสาธารณะดูว่ารายได้รัฐบาลเป็นยังไงหนี้สาธารณะเป็นยังไง นะคะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นการดูเหมือนกับเป็น health check หรือว่าตรวจสอบสุขภาพของประเทศแล้วค่ะเขาก็
ครับ
อืม
จะรายงานออกมาพอออกมาปุ๊บเนี่ยคนที่เขา ดูว่าจะมาการ มาลงทุนในประเทศ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตภาคการเงินภาคการลงทุนเนี่ยเขาก็จะมีความเขาสบายใจมากขึ้นว่าโอเคเขารู้แล้วประเทศไทยเนี่ยไม่เสี่ยง นะคะเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นก็จะเป็นมุมมองที่ค่อนข้างดีที่จะ เชื้อเชิญนักลงทุนในต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทยได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
อย่างอันดับที่เราได้จาก Moody's ล่าสุดเนี่ยเป็น Triple B บวกแล้วก็มีมุมมองความน่าเชื่อถือที่ระดับมีเสถียรภาพในแง่ของคนที่เขามา พิจารณาจากตรงนี้ถือว่าอันดับนี้ดีมากน้อยแค่ไหนยังไงคะคุณแพทริเซียคะ
คือต้องเรียนว่าเราคงอันดับนะคะเราก็อยู่ในประเทศที่เป็นสมัยก่อนเราเคยเป็น A เนาะแล้วก็พอเราเจอวิกฤตต้มยำกุ้งไปปุ๊บเนี่ยเราก็ถูก downgrade ลงมาแล้วเราก็ยังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปเป็น A ใหม่ได้
ครับ
อืม
ก่อนที่จะมี โควิดเนี่ยนะคะเราเกือบละเราเป็น Triple B บวก positive เขามองว่ามุมมองเชิงบวกละถ้าไม่มีโควิดเนี่ยดิฉันคิดว่า
อืม
ความเข้มแข็งของทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ด้านการคลังเนี่ยเราเนี่ยใกล้มากๆที่จะขยับไปเป็น A ละ
อืม
พอเกิดโควิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันก็ชะลอไปหมดชะงักไปหมดฝั่งรายได้ธุรกิจก็หยุดหมดรายได้
ครับ
เอกชนรายได้รัฐบาลก็หายหมดเราก็ออกพระราชกำหนดต้อง2ฉบับหนี้สาธารณะก็พุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะเพื่อมาใช้ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเขาก็แค่ปรับมุมมองจาก positive หรือมุมมองบวกเนี่ยเป็นแค่มุมมองที่มีเสถียรภาพ
อืม
คงมีเสถียรภาพเป็น stable แต่เขาไม่ได้ downgrade ตัวการจัดอันดับในขณะที่หลายประเทศเยอะมากในโลกเนี่ยถูก downgrade ประเทศลงทันที
อืม
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าในเรื่องอย่างนี้เราคิดว่าการที่เราคงเรตติ้งแบบนี้คงมุมมองแบบนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆอะค่ะสำหรับในสถานการณ์ปัจจุบันและดิฉันเชื่อว่าในระยะต่อๆไปเนี่ย Moody's มองค่อนข้างดีว่าเราปีนี้เราจะโต ที่ 3.4 ปีหน้าจะ 4.8 แล้วก็คิดว่าเราจะหลายๆอย่างจะกลับมาดีตัวได้ดีขึ้นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็นมุมมองเชิงบวกสำหรับประเทศทีเดียวอะค่ะ
ครับคือพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านง่ายๆเลยคือในสถานการณ์ที่มันแย่แบบนี้เนี่ยคุณสามารถคงอันดับขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วประมาณนี้ไหมครับคุณแพทริเซีย
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ใช่เลยค่ะ
ฮะ
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วประเมินว่าในปีนี้ค่ะ 2565 เนี่ยเราจะสามารถเติบโตได้อย่างที่เขาได้มีการคาดการณ์ไหมคะหรือว่าจะมีประเด็นอะไรที่มันอาจจะที่จะต้องจับตามองเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะก็ Moody's มองจริงๆหลายๆหน่วยงานของภาครัฐก็ยังมองที่ประมาณ3เฉลี่ยที่ประมาณ4นะคะแต่ว่าอาจจะต้องมีแบบหลังๆจากที่มียูเครนมีอะไรเข้ามาเดี๋ยวต้องรอดูไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์แล้วส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวเลขสภาพัฒน์กันเนี่ยก็ต้องมาดูว่าสภาพัฒน์จะมองแบบไหนนะคะ
ครับ
คราวนี้เนี่ย
ค่ะ
ถามว่าปัจจัยเสี่ยงมีไหมก็คงยังมีนะคะเราก็คงต้องดูเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่กระทรวงคลังสบนมองเนี่ยก็คือเรื่องของการระบาดว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าเราไม่ล็อกดาวน์แล้วเชื่อว่าไม่มีการล็อกดาวน์อีกแล้วเนี่ยยังไงเศรษฐกิจเดินแน่ก็ยังไม่น่าห่วงมากนะคะแล้วหลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มมาใช้ชีวิตปกติเมื่อกี้ที่ฉันเพิ่งประชุมกับมาเลเซียทุกคนก็เริ่มใช้คิดว่ากำลังจะเป็น endemic แล้วไม่ใช่เป็น pandemic แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยประกาศว่าเป็นโรคท้องถิ่นและเป็น endemic ดิฉันคิดว่า เราก็คงจะใช้ชีวิตปกติเศรษฐกิจก็จะเดินต่อไป
ครับ
ปัญหาที่เราน่าจะกังวลกันนิดนึงก็เรื่องของเงินเฟ้อนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยขาขึ้น
ค่ะ
ดอกเงินเฟ้อเนี่ยที่น่าเป็นห่วงก็คือเป็นเงินเฟ้อ ฝั่งต้นทุนนะคะมันไม่ใช่เป็นเงินเฟ้อที่มี แรงจ่ายในการซื้อของเยอะพอต้นทุนมันสูงขึ้นมันทำให้ต้นทุนสินค้าสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีประสบภาวะนั้นแต่ว่า เพราะว่าน้ำมันมันแพงขึ้นทุกอย่างต้นทุนมันแพงขึ้นแต่เป็นปัญหาทั่วโลกจริงๆนะคะแล้วก็สิ่งที่มันจะตามผลักมาตามมาก็คือเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นซึ่งในประเทศมันเริ่มในต่างประเทศเริ่มไปแล้ว
ฮะ
ในรัฐบาลไทยในธนาคารกลางคือหรือธนาคารแห่งประเทศไทยยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ 0.5 ซึ่งก็คงต้องมองกนง.ต่อไปว่าจะปรับหรือไม่ปรับนะคะ
ครับ
และเรื่องสุดท้ายสิ่งที่เราก็คงต้องดูคือเรื่องความต่อเนื่องของด้านมาตรการการเงินการคลังและก็ด้านสินเชื่อที่มีรองรับให้กับเอกชนนะคะมาตรการการเงินดอกเบี้ยนโยบายจะเป็นยังไงมาตรการการคลังดิฉันคิดว่าพรก.2 ฉบับณปัจจุบันน่าจะเพียงพอแล้วก็ต้องมีการเรื่องของการเบิกจ่ายนะคะของเงินที่ของภาครัฐที่จะต้องลงไปสู่
ฮะ
การเบิกจ่ายให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
ถ้าไม่มีแรงใหญ่ๆขึ้นมาคิดว่าการออกพระราชกำหนดหรือกฎหมายฉบับใหม่ที่การกู้เงินดิฉันคิดว่าในขณะนี้ระดับนโยบายยังไม่ได้พูดถึง
ฮะ
นะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของสินเชื่อของสถาบันการเงินที่จะต้องส่งผ่านไปให้กับภาคเอกชนให้กับผู้ประกอบการเพื่อให้เขามีแรงในการหมุนในการดำเนินธุรกิจอะค่ะ
ฮะ
อืม
ครับ ในนั้นได้มีโอกาสคุยกับคุณแพทริเซียซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะแล้วเนี่ยนะครับอยากจะให้คุณแพทริเซียอธิบายเรื่องนี้ให้ คุณผู้ชมเนี่ย ได้ฟังอีกสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลเองก็พยายามมันจะหยิบยกประเด็นเรื่องหนี้สาธารณะของเราที่ มีการขยายกรอบเพดานโอ้เดี๋ยวที่บ้านเมืองเราเนี่ยแย่แล้วเป็นหนี้กัน ท่วมหัวเลยจริงๆแล้วหนี้ในระดับนี้เนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆหรือความเป็นสากลที่เขามีหนี้สาธารณะกันเนี่ยเราอยู่ในระดับที่น่ากังวลแค่ไหนอย่างไรหรือไม่ครับคุณแพทริเซียครับ
ดิฉันต้องเรียนว่าหนี้สาธารณะเนี่ยนะคะแทบจะไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่ไม่มีหนี้สาธารณะนะคะเป็นเรื่องปกติในการที่
ครับ
ประเทศที่จะต้องใช้เงินในการลงทุนของประเทศเนี่ยจะต้องมีการก่อหนี้เพื่อมาใช้ในการลงทุน
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการกู้เพื่อการลงทุนเป็นส่วนใหญ่หนี้ต่อสาธารณะต่อ GDP เราต่ำมากอยู่ประมาณ 40%
ครับ
ค่ะ
จนกระทั่งมาเกิดวิกฤตทางเรื่องโควิดเนี่ยซึ่งภาระทางด้านงบประมาณไม่เพียงพอต้องออกพระราชกำหนดออกมาทำให้หนี้สาธารณะเราเพิ่มขึ้นเร็วแต่ถามว่าน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวค่ะเพราะว่าเมื่อเทียบกับประเทศดิฉันไม่ไปเทียบกับญี่ปุ่นที่ทุกคนบอกว่าอยู่ไปเทียบกับญี่ปุ่นไม่ได้เทียบกับอเมริกาไม่ได้
ครับ อ่าอ่า
ดิฉันจะขอเทียบกับประเทศที่ลักษณะใกล้ๆเคียงกันเนี่ย เรายังคุมของเราได้ค่อนข้างดีแล้วหนี้สาธารณะเราแต่ละเดือนแต่ละเดือนขยับแบบนิดนึงนิดนึงนิดนึงมากๆนะคะเพราะว่าสำนักงานบริหารหนี้เนี่ยเราค่อยๆทยอย กู้เงินตามความจำเป็นของการใช้เงิน
ครับ
และอย่างที่มูดี้ตอกย้ำในเรื่องนี้เน้นย้ำในเรื่องนี้ว่า ระดับหนี้สาธารณะของเราเมื่อเทียบกับประเทศที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เราเนี่ยต่ำมากและเราบริหารจัดการได้ดีมาก
อืม
นะคะ
ครับ
ดิฉันต้องเรียนว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวเลขล่าสุดที่มีคือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยหนี้สาธารณะของเราเนี่ยแตะ60แล้วคือ
ค่ะ
60.17 นะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าเราทอนออกเนี่ยหนี้สาธารณะของประเทศไทยเนี่ยกว้างกว่าชาวบ้านเยอะเพราะเราเอาหนี้รัฐวิสาหกิจมาด้วยและอีกตัวหนึ่งที่เรามีค้างอยู่ในพอร์ตค่อนข้างนานแล้วก็คือหนี้ของกองทุนฟื้นฟูนะคะสองตัวนี้กินไปถึงประมาณเกือบ 15%
อืม
ของ
อืม
สัดส่วนหนี้สาธารณะเพราะฉะนั้นถ้าดูจริงๆของรัฐบาลกู้ตรงเนี่ย
ครับ
ประมาณ 49 หรือ 50 เท่านั้นเองนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเราอยู่ใน ระดับที่บริหารจัดการได้ค่ะ แล้วก็เราทำอย่างรอบคอบแล้วทุกคนก็เห็นว่าเราบริหารได้ค่อนข้างดี
อืม
ก็ต้องเรียนว่าเป็นประเด็นการเมืองซะส่วนใหญ่ที่คนเอาประเด็นเรื่องหนี้สาธารณะมาเล่น
ครับ
แล้วก็บอกว่าเรามีการต้องใช้หนี้เยอะหนี้ท่วมแต่ถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะโควิด 1.5 ล้านล้านเนี่ยถ้าเราไม่กู้มาเนี่ยประชาชนมีความลำบากแล้วตายแน่ๆถ้าเราไม่กู้เนี่ยก็จะมีปัญหากับประเทศในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นขอเน้นย้ำว่าการมี
ครับ
หนี้สาธารณะเนี่ยในระดับที่เราบริหารจัดการได้ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวค่ะ
ครับผมเอาละครับขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณแพทริเซียครับ
ค่ะเอาละค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณปรเมศคุณนันทิยาค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ